เรื่องไม่เล็กสำหรับคนตัวเล็กๆ เด็กเลยมีเรื่องที่ต้องบอก
เด็กมีเรื่องก็คือการที่เด็กอยากที่จะเสนอเรื่องราวในชุมชนหรือเกี่ยวกับตัวเด็กเอง ลูกน้ำอยากจะเอ่ยถึงปัญหาการศึกษา เพราะว่าเป็นปัญหาที่ใกล้ตัวเป็นพื้นฐานของการที่เด็กแต่ละคนนะคะจะก้าวไปสู่อนาคตและใช้ชีวิตได้ เราทำสื่อวิดีโอและให้คนในชุมชนได้ดูค่ะ แล้วทีนี้เราก็ลองส่งไปยังนักข่าวพลเมือง
เพื่อที่จะได้ให้เขาได้รับรู้ถึงปัญหาของเด็ก ความเครียดของเด็ก แล้วก็ต้องการที่จะสื่ออะไรให้คนได้รับรู้ แล้วก็อยากจะแก้ปัญหาอะไร
นี่ค่ะคือผลการเรียนในสายที่เราไม่ชอบ อันนี้เป็นผลการเรียนเทอมแรกค่ะ เป็นเกรดที่น้อยมาก ตอนแรกที่หนูเห็นเนี่ยซึมไปเลยไม่ถึง 2.5 ด้วยซ้ำได้ 2.45 ค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้ ตารางเรียนปีนี้หนักมากค่ะ เรียนตั้ง 9 คาบ วันแรกที่เรียนก็นี่เลยวันอังคาร ก็จะมีวิชาภาษาไทยหลัก วิชาศิลปะ หรือดนตรี วิชาคอมพิวเตอร์ วิชา ท้องถิ่นย่านฝั่งธน วิชาสุขศึกษา แล้วถึงจะค่อยพัก แล้วก็วิชาภาษาอังกฤษหลัก ภาษาอังกฤษอ่านเขียน แล้วก็คณิตศาสตร์เพิ่มเติม ซึ่งมันเป็นอะไรที่หนักมากเลยค่ะ อันนี้จะเป็นสมุดบัญชีเก็บเงิน ก็จะเป็นภาษาอังกฤษเพิ่มเติม ลูกน้ำก็เรียนอยู่สายศิลป์คำนวณนะคะ ก็สายศิลป์คำนวณเนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วว่าจะต้องเรียนคณิตกับอังกฤษเยอะ แต่ลูกน้ำเนี่ยลูกน้ำไม่ชอบวิชาคณิตศาสตร์ ทั้งที่มันเป็นวิชาที่ต้องเรียนเยอะและหน่วยกิตเยอะมาก จริงๆแล้วลูกน้ำอยากเรียนสายอาชีพค่ะ แต่ว่าคุณแม่อยากจะให้เรียนสายสามัญ เพราะว่าเขาคิดว่าเด็กสายอาชีพเนี่ยจะต้องเหลวแหลก แล้วโอกาสที่จะก้าวหน้าจะไปได้น้อยกว่าเด็กสายสามัญ คุณแม่อยากจะให้ลูกน้ำเนี่ยเข้ามหาวิทยาลัย
เมื่อก่อนไม้ก็มีความคิดคล้ายๆกับผู้ใหญ่ทั่วไป แล้วก็แม่ของ ลูกน้ำที่ว่าสายอาชีพจะเป็นสายที่เด็กทำตัว เหลวแหลกหรือว่ากากัน ทีแรกไม้ก็สอบต่อ สายสามัญ ขึ้นม.4 ที่เตรียมอุดมค่ะ แต่ว่าผลสอบก็คือออกมาไม่ติด แล้วตอนนั้นมีการแนะแนวอยู่ที่หน้าโรงเรียน แล้วมายเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่มายชอบ มายก็เลยหันทางเดินเข้ามาสู่หนทางของสายวิชาชีพค่ะ เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์กราฟิก คือการออกแบบ ส่วนตัวแล้วมายเป็นคนที่ชอบอยู่หน้าคอม และชอบทำงานเกี่ยวกับพวกนี้อยู่แล้ว แล้วมายคิดว่าถ้าเกิดว่าเราได้เรียนใน สิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เรารัก เราจะทำได้ดีกว่าในสายที่เราโดนบังคับค่ะ
คือตามที่เคยไปดูที่โรงเรียนเนาะเขาก็แม่คิดว่าเขาก็เหมือนเขาสนใจทางด้านเนี้ยถามว่าเขาหนักไหม ถ้า โดยทั่วไปแล้วมันก็น่าจะถ้าคือเขาชอบโดยส่วนตัวนะแม่ก็คิดว่าไม่หนักนะอะไรอย่างเงี้ยเห็นเขาเรียนแล้วเขาผลการเรียนเขาออกมาดีอะไรอย่างเงี้ยผลการเรียนเขาออกมาเต็มที่ได้3.95แม่ก็ภูมิใจแต่ถ้าสมมติว่าถ้าเขาไปเรียนในทางที่เขาไม่ชอบคือทางสายอาชีพเอ๊ยทางสายสามัญเนาะเพราะว่าเขาเคยไปสอบแล้วเขาสอบไม่ติดเขาก็เสียใจร้องไห้แม่ก็เลยถามว่า มายเราไปเรียนทางด้านอื่นไหมถ้าหนูชอบอะไรอย่างเงี้ยคือเห็นเขาเล่นคอมพิวเตอร์มาตลอดก็ถามว่า หนูอยากไปเรียนด้านคอมพิวเตอร์ไหมถ้าหนูเรียนคอมพิวเตอร์แม่จะได้ให้หนูไปเรียนสายอาชีพดีกว่าด้านที่หนูถนัดพอดีจังหวะช่วงที่น้องเขาไปสอบที่เตรียมอุดมแล้วเขาจะมีทางโรงเรียนเขาจะ มีมาเปิดบูธหน้าโรงเรียน เขาก็เลยถามว่าเออนี่ไงมายเนี่ยวิชาที่ลูกชอบอะสนใจไหมก็เลยบอกก็ลองดูสิแม่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยพาเขาไปสมัครผลปรากฏว่าเขาก็เรียนดีเขาก็ออกมาใช้ได้เขาก็ภูมิใจของเขาอะไรอย่างเงี้ย
นักเรียนม.6 รุ่นพี่กลุ่มนี้ ก็ไปสอบเข้ามหาวิทยาลัย สถาบันอุดมศึกษานะครับ ประสบความสำเร็จสูงมาก สตรีวัดระฆังอยู่ใน top 20 พอดี ปรบมือให้กับนักเรียนรุ่นพี่กันเลย ก็อยากให้พวกเราเนี่ยได้เอาเป็นแบบอย่าง โดยเฉพาะนักเรียนม.6 จะต้อง สืบทอดมรดกที่มีความ เป็นคุณความดีของนักเรียนรุ่นพี่ รุ่นที่ผ่านมาให้ได้ จะต้องรักษา สถิติว่าเรา สอบโอเน็ต คะแนนเฉลี่ยอันดับ 3 ของสพม.1 ให้ได้ แล้วก็ admission เฉลี่ยสูงสุด ใน 20 อันดับแรกให้ได้
เราจะไปเรียนวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ
ค่ะตอนนี้เพื่อนๆก็อยู่ในห้องกันแล้วนะคะ
ถึงแล้วค่ะ
ต่อไปทำไง เหลือ 2x กำลังลบ1ลบ1ส่วนด้วย x ยกกำลังลบ1คำตอบของเราเราต้อง ทำให้เลขชี้กำลังเป็นบวก ข้อ 9 ถ้า a เป็นจำนวนจริงและ n เป็นจำนวนเต็มใดๆแล้ว จงหาค่าของ a ให้ทำเองทำได้ปะ ใจร้ายอ่ะ ถ้าทำอีกทำได้ปะ ทำอีกรอบนึงคล้ายๆอย่างนี้ทำได้ปะ ไม่แน่ใจงั้น
น้ำเนี่ยเรียนในสายที่ลูกน้ำไม่ชอบผลการเรียนลูกน้ำนี่ ตอนที่เห็นปีแรกเนี่ยม.4 ค่ะลูกน้ำบอกได้เลยว่ามันแย่มาก คือเราไม่ชอบเราถูกบังคับมันก็จะกลายทำให้เราเกิดอคติไปในตัวพอเราเกิดอคติเวลาเราเรียนเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากที่จะเต็มที่กับมัน
ก็ต้องยอมรับว่าเด็กสมัยนี้เรียนเยอะมาก แล้วก็แข่งขันสูงนะคะ ก็คือทุกคนเดี๋ยวนี้เรียนในห้องเรียนไม่พอก็ต้องไปเรียนข้างนอก เรียนเสริมข้างนอก แล้วค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างสูงนะคะ ก็ตรงนี้ก็ต้องปรับเปลี่ยนทางระบบ เวลาในการเรียนเนี่ยอาจจะต้อง เน้นทฤษฎีให้น้อยลง มุ่งให้มันเห็นผลที่แท้จริงนะคะ ในรายวิชาบางรายวิชาอย่างถ้าเป็นมัธยมเนี่ยก็คือจะต้องเรียนประมาณ 7-8 คาบ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเด็กก็เกิดอาการล้า ก็เวลาพักผ่อน ก็น้อย เด็กก็จะเครียดบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็คือปรับเปลี่ยนก็คืออาจจะเรียนในโรงเรียน น้อยลงและเด็กได้มีโอกาสในการศึกษากิจกรรมค้นคว้าด้วยตัวเองมากขึ้น
ลูกน้ำคิดว่าความชอบมีผลต่อเกรดตัวเองมากเลยเพราะว่าถ้าหากเราทำในสิ่งที่เราไม่ได้รักผลออกมามันก็จะไม่ดีเท่าที่ควร คือลูกน้ำเปรียบว่าการเรียนเปรียบเสมือนความรักอะค่ะการที่เราคบคนคนคนหนึ่งแต่ว่าเราคบกับเขาแล้วมันไม่ใช่เคมีไม่ลงตัวเรายิ่งคบกันต่อยิ่งฝืนยืดกันต่อไปมันก็มีแต่ล่มกับล่มมันก็เหมือนการเรียนนะคะแล้วมันก็เป็นผลทำให้เด็กหลายคนเนี่ยล้มเหลวทางการศึกษาอย่างเช่นชุมชนของลูกน้ำเนี่ยก็มีเด็กที่เรียนไม่จบเยอะก่อนหน้านี้นะคะลูกน้ำก็ แทบจะไม่รู้จักเขาเลยไม่คุยกับเขาเพราะคิดว่าเพราะว่าสังคมก็พากันประณามเขาว่าเขาเป็นเด็กเหลวแหลกเป็นเด็กไม่ดีเอาแต่มั่วสุม ไปบ้านเพื่อนค่ะชื่อโฟ เขาเป็นคนที่ตัดสินใจออกจากสายสามัญแล้วมาเรียนสายกศนค่ะ
ก็ ไม่ชอบวิชาอังกฤษหรือไม่ชอบการเรียนแบบที่มีหลักสูตรที่ดีหรือว่า มีปัญหากับเพื่อนกับอาจารย์ ก็เลยออกแล้วก็มาเรียนกศนครับผม
น้ำนะคะก็ได้มีโอกาสไปส่งเพื่อน ประถมนิเทศของกศน.และที่ลูกน้ำไปส่งเพื่อนเนี่ยเป็นที่ที่พ่อกับแม่ของลูกน้ำเคยเรียนมาก่อน เราก็ได้เห็นสภาพโรงเรียนเราคิดว่ามันใหญ่มากแล้วเป็นโรงเรียนที่น่าเรียนนะคะเด็กสายอาชีพแต่ละคนที่นั่นก็อาจจะแต่งตัวแรงๆบ้างแต่เราคิดว่าถึงเขาจะแต่งตัวแรงๆเขาอาจจะเป็นคนดีก็ได้แล้วพอเราได้ขึ้นไปเห็นที่กศน.ไปนั่งฟังที่อาจารย์เขาพูดถึงการประถมนิเทศทำให้เราคิดว่ากศน.ก็มันก็คือการเรียนอย่างหนึ่งแต่แค่เราเรียนที่บ้านเพราะว่าเราจะได้มีเวลาไปช่วยพ่อแม่ขายของไปทำอย่างอื่นได้
จริงๆของเราที่เทียบโอนเนี่ยก็คืออย่างแรกเนี่ยก็คือเทียบโอนผลการเรียนจาก นักศึกษาที่ยังไม่จบ ในการศึกษาแบบในระบบอะค่ะ อย่างจบม.2 มาม.5 ม.6 บางคนแทบจะจบแล้วแต่ว่า อาจจะทะเลาะกับอาจารย์บ้างหรือว่าไม่พอใจโรงเรียนเก่าอะไรเงี้ยก็ลาออกมาอย่างเงี้ยค่ะคือเขาเรียกว่าการเทียบโอน ผลการเรียนของผู้ที่ยังไม่จบการศึกษาในระดับนั้นๆนะคะ
สาเหตุของการที่เด็กล้มเหลวทางการศึกษาเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือมาจากค่านิยมเลยอันดับหนึ่ง ค่านิยมที่ว่า เรียนสายสามัญจะไปได้ไกลเรียนสายอาชีพคือพวกที่เรียนไม่เก่งมาเรียนกัน
ทัศนคติที่คนภายนอกมีต่อตัวเด็กทำให้เด็กกลายเป็นคนที่ไม่ดีในสายตาเขาเด็กก็จะเหมือนกับว่าก็กลายเป็นคนที่แบบประชดกลายเป็นคนที่แบบสร้างปัญหาให้กับสังคมจริงๆเพราะว่าเขาจะรู้สึกว่าสะใจคุณเคยว่าฉันอย่างนี้นี่ฉันก็ทำอย่างนี้
ประชด น้ำคิดว่าปัญหาการศึกษาไทยตอนนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องการเรียนพิเศษแล้วก็การเรียนที่หนักเกินไปเด็กทุกคนมีค่านิยมว่าต้องเรียนพิเศษถึงจะเรียนรู้เรื่องและถึงจะไปรอดถึงจะติดมหาลัย เพื่อนในห้องน้ำแต่ละคนทุกคนต่างล้วนเรียนพิเศษกันหมด และไม่เชื่อมั่นใน ระบบการสอนในโรงเรียนทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำว่าคนที่ไม่มีเงินไปเรียนพิเศษเนี่ยไม่เก่งอย่างเช่นลูกน้ำอย่างเงี้ยค่ะลูกน้ำก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้เรียนพิเศษเลยลูกน้ำก็มักจะโดนเพื่อนในห้องเนี่ยพูดเสมอเลยนะว่าแกไม่เก่งเลขแต่แกไม่เรียนพิเศษเลขแล้วแกจะสอบติดมหาลัยไหมสิ่งที่ลูกน้ำจะต้องคิดตอนนี้ก็คือการแอดมิชชั่นเข้ามหาลัยคณะที่ตัวเองหวัง
เกณฑ์การวัดผลที่จะเข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะดูเรื่องของวิชาในเชิงทฤษฎีมากกว่า เด็กสายสามัญเนี่ยโอกาสจะมีเยอะมากกว่าเพราะว่าเขามุ่งเรียนในเรื่องของวิชาในทฤษฎีเยอะแต่สายอาชีพนะคะ ก็ต้องบอกว่าเขาก็ต้องการฝึกทักษะนะคะ ในงานอาชีพเพราะฉะนั้นหลายๆวิชาที่มันเป็นเกี่ยวกับเป็นทฤษฎีสามัญอังกฤษสังคมไทยอะไรเหล่านี้มันจะเรียนค่อนข้างน้อยกว่าเพราะนั้นถ้าเอาตรงนี้มาวัดเนี่ย โอกาสที่จะสู้เด็กสายสามัญมันก็จะน้อย จริงๆถ้าเป็นไปได้ถ้าแยกวัดผลมันก็ดีเหมือนกันนะคะถ้าระหว่างสายสามัญกับสายอาชีพนะคะเด็กสายอาชีพน่าจะมีเรื่องของการสอบในทางปฏิบัติเข้ามาช่วยตรงนี้ก็อาจจะทำให้เด็ก ทางด้านสายอาชีพได้มีโอกาสมาก
กำลังจะไปติวหนังสือที่บ้านเพื่อนค่ะ ตรงนี้ก็คือบ้านมายค่ะ ก็ไม่รู้ว่ามายเขาตื่นหรือยัง สวัสดีจ้า เดี๋ยววันนี้จะมาอ่านหนังสือที่บ้านเธอจ้า
อ่าฮะ
สวัสดีค่ะ
พี่ไม่ต้องตกใจนะในห้องหนูอะมีแต่หนังสือการ์ตูนกับนิยายส่วนหนังสือเรียนจะไว้ข้างล่างหมดเลย
ห้องน่าอยู่มากเลยอ่ะ
อันนี้มันจะเป็นเรื่องพื้นฐานตอนปีหนึ่งนะ
โอเคจ้ะ อันนี้ก็ตามตัวเลย
ไวยากรณ์ภาษาฝรั่งเศส
ค่ะวันนี้น้ำก็เอาหนังสือไวยากรณ์ภาษาฝรั่งเศสมาให้มายอ่านนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแนวข้อสอบภาษาไทย ในการสอบเข้ามหาวิทยาลัย ค่ะที่หนูเอาหนังสือเล่มนี้มาก็เพราะว่าหนูจะเตรียมตัวสอบ admission ในปีหน้าค่ะ ก็เลยคิดว่าพวกนี้เป็นการรวมข้อสอบในปีก่อนๆ ก็เลยเอามาอ่าน
ค่ะเมื่อกี้เป็นหนังสือของลูกน้ำอันนี้จะเป็นหนังสือของไม้ของไม้จะเป็นเกี่ยวกับพวก การตัดต่อพวกลายเส้นพวกอะไรพวกนี้ก็จะเกี่ยวกับพวกวิชาชีพที่ศึกษาอยู่ ก็จะเป็นพวกลายเส้นว่ามีต่างๆมีอะไรบ้าง ก็จะเป็นพวกโปรแกรมในชีวิตในพื้นฐานในชีวิตประจำวันที่เราจะต้องรู้ต้องใช้อะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งเพราะว่ามันน่าจะเหมาะกับลูกน้ำเพราะว่า ลูกน้ำอยากไปในทางนี้อยากไปในเรื่องสื่อสารมวลชน ก็น่าจะมีความรู้พื้นฐานพวกนี้เอาไว้
Illustrator จะพูด reuse อีกแล้ว
เพื่อที่จะใช้ในอนาคตนะคะ
เนี่ยเขาบอกว่าเคยไปอ่านเจอในอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่าโปรแกรม Illustrator มันสามารถวาดรูปได้ด้วย
พอเราได้รู้สึกถึงปัญหาต่างๆเราก็เลยคิดว่าเราต้องทำอะไรสักอย่าง
มันจะวาดได้ดี
เพื่อที่จะให้เขาได้แบบรับรู้พวกเราก็เลยจะทำเป็นสื่อวิดีโอขึ้นมา
เพื่อให้ประชาชนคนอื่นๆเนี่ยค่ะได้รับรู้ถึงปัญหาแล้วก็ช่วยกันแก้ไข
เพราะว่าปัญหาพวกนี้เป็นเรื่องของทุกคนไม่ใช่แค่เป็นของคนใดคนหนึ่ง
ก็ยิ้มยังเป็นตากล้องนี่เห็นแกชอบถ่ายรูปไม่ใช่เหรอ เป็นตากล้อง ก็ถามเขาผิดเหรอเนี่ยพวกนี้ยิ้มต้องไปถ่ายมาถ่ายเยอะๆนะอ๋อจะไปสัมภาษณ์ คนที่เราวางโครงเรื่องไว้อะค่ะ พวกเราก็จะแบ่งงานกันว่าใครจะต้องรับผิดชอบอะไรบ้าง ตัวลูกน้ำรับผิดชอบในหน้าที่ของการเขียนบท ส่วนมิ้นก็จะรับผิดชอบในหน้าที่ของการอัดเสียง เพราะว่ามิ้นเป็นคนที่ชอบอ่าน แล้วเสียงเขาจะมีเสียงที่ค่อนข้างจะชัดเจน ยิมก็จะรับหน้าที่ของการถ่ายทำเพราะว่าเขาเป็นคนที่ชอบถ่ายรูป แล้วไมค์ก็จะรับหน้าที่ของการตัดต่อ เพราะว่าไมค์เรียนทางด้านสายนี้มาแล้ว ก็จะมีความเชี่ยวชาญในด้านนี้มากที่สุด ตอนที่ถ่ายทำนะคะ ก็มีอุปสรรคปัญหาเข้ามาเยอะพอควร อย่างเช่นเรื่องกล้องอันดับแรกเลยเนี่ย ตอนแรกเนี่ยลูกน้ำใช้กล้องวิดีโอ แต่ทีนี้มันเป็นกล้องรุ่นเก่าแล้วมันไม่ใช่ของเรา เรายืมคนอื่นเขามาพอเราถ่ายไปได้สักพักหนึ่ง คือมันเป็นกล้องรุ่นเก่าที่ใช้เทปอะค่ะ เทปมันก็เสีย แล้วพอเทปหมดเราเอาไปที่ร้าน มันเป็นกล้องรุ่นเก่าแล้วเขาก็ไม่มีตัวไอ้นี่อีก ตัวเทปที่เข้ากับกล้องได้ สุดท้ายเราก็เลยต้องส่งคืนเขาไป ตอนนั้นนั่งเครียดกันมากค่ะว่าเราจะใช้อะไรถ่ายต่อดี เพราะว่าภาพที่เอามาเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเสียหมด ก็เลยตัดสินใจ เสี่ยงดวงเอากล้องมือถือค่ะ ถ่ายเลย สุดท้ายก็ผ่านมาโดยราบรื่น แม้ภาพอาจจะไม่ชัด 100%
สมชา ทำให้มีเด็กจำนวนไม่น้อยสิ้นหวังกับการศึกษา และตัดสินใจเลิกเรียนกลางคัน ส่วนเด็กที่ก้าวต่อในเส้นทางการศึกษา ก็ต้องเผชิญหน้ากับสนามแข่งที่เคร่งเครียด
ถ้าในขั้นตอนของการตัดต่อก็จะมีแบบ ปัญหาที่ว่าเสียงก็แบบบางทีก็จะมีเสียงรบกวนเข้ามาบ้าง ก็ต้องแบบหาวิธีที่จะตัดเสียงรบกวนออกไป แต่ว่ามันก็ยังคงจะมีเสียงรบกวนอยู่ แล้วก็จะเป็นภาพปัญหาคือไฟล์มัน ขนาดความละเอียดมันน้อยมาก แล้วเวลาการตัดต่อมันก็คือมันไม่ชัด แน่นอนว่ามันไม่ชัด เราก็พยายามแล้วที่ว่าจะให้ภาพเนี่ยมันใหญ่เท่าที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
พวกเราใช้เวลาในการทำงานทั้งหมดประมาณครึ่งปีกว่าจะเสร็จ พอทำเสร็จนะคะ พวกเราก็ นำไปให้คนในชุมชนดูก่อนเลยว่าต้องแก้ไขตรงไหนไหม อยากจะให้คนในชุมชนนะคะ ได้รับรู้ถึง ปัญหาของการศึกษาณปัจจุบันนี้ แล้วก็เด็กเด็กตัวเล็กๆอะค่ะ ให้พวกเขาเนี่ยเปิดใจ แล้วก็ยินยอมที่จะให้เด็กพวกนี้เรียนในสายที่ตนเองรัก หลังจากที่ให้คนในชุมชนดูเสร็จแล้วค่ะ เราก็ส่งไปที่ทีมนักข่าวพลเมือง ไทย PBS ทันทีเลย
ช่วงบ้านฉันวันนี้นะคะไปฟังเสียงสะท้อนจากนักเรียนถึงระบบการศึกษาที่พวกเขาเห็นว่าควรเน้นการเรียนรู้ที่ตอบโจทย์ความถนัดของผู้เรียน ติดตามจากนักข่าวพลเมืองกรุงเทพมหานครค่ะ
ช่วงเวลาเปิดเทอม จุดเริ่มต้นที่นักเรียนหลายคนจะต้องคร่ำเคร่งกับการเรียนอย่างหนัก โดยเฉพาะนักเรียนมัธยมศึกษาตอนปลายที่ต้องเตรียมรับมือกับสนามสอบเข้ามหาวิทยาลัย ทุกวันนี้การศึกษาเป็นเหมือนสนามแข่งที่กำหนดเส้นทางชีวิตของเด็กไทย นักเรียนหลายคนขลุกอยู่กับตำรา โรงเรียนและสถาบันกวดวิชา ทำให้มีเด็กจำนวนไม่น้อยสิ้นหวังกับการศึกษา และตัดสินใจเลิกเรียนกลางคัน ส่วนเด็กที่ก้าวต่อในเส้นทางการศึกษา ก็ต้องเผชิญหน้ากับสนามแข่งที่เคร่งเครียด ลูกน้ำเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่กำลังจะยอมแพ้ต่อการศึกษาในสายสามัญ ที่เธอคิดว่าไม่สามารถตอบโจทย์อนาคตของเธอได้
สำหรับหนูคิดว่าการศึกษาไทยอะค่ะ มันเน้นการแข่งขันมากเกินไปอะค่ะ คือสอบเยอะมากค่ะ เดี๋ยวก็สอบเดี๋ยวก็สอบแบบเรียนในห้องเรียนไม่พอก็ต้องไปเรียนพิเศษ บางคนที่ไม่ได้เรียนอะค่ะก็ไม่สามารถที่จะแบบในชั้นเรียนได้ทำให้เขา ต้องแบบได้คะแนนน้อยพอได้คะแนนน้อยก็เหมือนมีปมในใจแล้ว ก็เหมือนกับว่าเขากลายเป็นผู้แพ้ไปในที่สุดอะค่ะเลยคิดว่าการศึกษาไทยนะคะเหมือนเราวิ่งอะวิ่งอยู่บนลู่อะค่ะแล้วแบบแล้วบนลู่เนี้ยข้างๆก็จะมีคนที่วิ่งไปเรื่อยๆค่ะ วิ่งแบบจะหยุดพักก็ไม่ได้ค่ะ ต้องพยายามวิ่งอย่างเดียวอ่ะวิ่งอย่าให้เราโดนเบียดตกลู่ไปอะค่ะ
การศึกษาไทย ก็จะเน้นเรื่อง การท่องจำมาก มากไปหน่อย ถ้าเรียนแบบใช้ ใช้หลักวิเคราะห์ หรือ จัดกลุ่มไป วิเคราะห์นอกสถานที่นี้น่าจะดีกว่า
เมื่อค่านิยมของสังคมส่วนใหญ่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเนื้อแท้ของการศึกษา มากไปกว่าการท่องจำและการสอบแข่งขัน ก็มีส่วนทำให้นักเรียนหลายคนไม่อาจเลือกทางเดินชีวิตที่เหมาะสมกับตนได้
ระบบการศึกษาของบ้านเราเนี่ยมัน เขาเรียกว่าล้าหลังนะครับเพราะว่าอย่างเช่นการยัดวิชาเรียนเยอะๆอะไรให้เขาเรียนอย่างเงี้ยซึ่งบางวิชามันไม่จำเป็นต่อสายอาชีพที่เขาจะทำอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ทำให้เด็กเบื่อเรียน แล้วก็การเรียนแบบพวกเครื่องนกขุนทองอะไรเงี้ยมันก็ ไม่ทำให้เด็กพัฒนาสมองขึ้นมาเลย
หากสังคมเปลี่ยนมุมมอง เปิดใจยอมรับในความถนัดของพวกเขา น่าจะเป็นทางออกที่เหมาะสมของการเรียนรู้ เพราะแม้การศึกษาตามแบบแผนที่กำหนดจะเป็นบันไดสู่อนาคต แต่ในขณะเดียวกันมันก็สามารถแปรเปลี่ยนเป็นกรรไกรที่เอาไว้ตัดเส้นทางชีวิตของเด็กหลายคนได้เช่นเดียวกัน นักข่าวพลเมืองกรุงเทพมหานคร รายงาน
ทุกวันนี้การศึกษาไทยสร้างคนเก่งให้มีความอดทนต่อระบบการศึกษาแต่ในความคิดลูกน้ำเนี่ยลูกน้ำคิดว่าเราน่าจะสร้างคนเก่งแต่เป็นคนดีมีคุณธรรมและรู้จักคิดแล้วเก่งในที่นี้เนี่ยอยากจะให้เก่งในการดำเนินชีวิตเก่งในการเข้าสังคมไม่ใช่เก่งแค่ในตำราเรียน
การศึกษา
ทุกคนต่างมีความเท่าเทียมกันมีความเก่งเหมือนกันหมดแต่แค่เราเก่งกันคนละอย่างซึ่งไอ้ความเก่งคนละอย่างเนี่ยค่ะที่จะสามารถเติมเต็มแล้วก็ผลักดันให้ประเทศชาติเนี่ยไปได้ไกล การศึกษาไทยกำลังสร้างคนที่เรียนจนประสบความสำเร็จแต่ว่าไม่มีความสุขเลยลูกน้ำไม่ต้องการที่จะเป็นพระอาทิตย์ที่โดดเดี่ยวและมีดวงเดียวแต่ลูกน้ำต้องการเป็นดวงดาวที่ถึงแม้ว่าจะเล็กนิดเดียวแสงน้อยแต่ก็อยู่รวมกันเป็นกระจุก